สวัสดีครับช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำน้ำยาล้างจักรนะครับ อันนี้ผมล้างไว้แล้วให้ดูนะครับว่ามันสะอาดแค่ไหนนะครับ อันนี้น้ำยาของผมนะครับ น้ำยาของผม ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ ให้ดูอะไรที่ผมล้างไว้นะครับ มันจะสะอาดแบบนี้เลยนะครับ คลิปล้างผมก็ทำลงไว้แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับว่า ว่ามันเลอะแค่ไหนนะครับ ผมใช้ไปแค่นี้นะครับ ปกติมันจะเต็มคอขวดเลย ผมใช้ไปนิดเดียวนะครับ แค่นี้นะครับ ล้างจากได้หนึ่งเครื่องนะครับ น้ำยา มันอยู่ที่ว่าจักรเลอะมากหรือน้อยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ จะสะอาดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นจักรของลูกค้านะครับ ที่เขาให้เอามาล้าง ประกอบให้เขานะครับ ดูด้านหน้านะครับ ข้างในสายวิ่งเลยนะครับ เห็นไหมหนึ่งตัวใช้ไปแค่นี้เองนะครับ นี่ตัวนี้ผมจะประกอบปั๊มน้ำมันให้ดูนะครับ ผมแกะล้างนะครับ นี่ผมล้างไว้ ประกอบปั๊มน้ำมันให้ดูนะครับกองตัวกองน้ำมันตัวนี้นะครับ ที่มันตัน แล้วล้างก็สะอาดเลยนะครับ โอเคครับ กรองน้ำมันประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กันนะครับ มีน็อตสองตัวนะครับ สองตัวนี้มันจะมีรู เห็นไหมสังเกตรูไหมครับ มีน็อตตัวยาวกับตัวสั้น มีรูครับ ดูดีๆนะครับ อย่าให้รูตัน เพราะว่าน้ำมันมันจะวิ่งเข้ามาในน็อตตัวนี้แล้วครับ ก็แล้วก็จ่ายออกไปในจักรนะครับ ทำความสะอาดนะครับ เช็ดในรูนะครับ แล้วทีนี้ ตัวนี้คือสายน้ำมันนะครับ ของเขาตันเลย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ สายน้ำมันไม่ยอมออก แป๊บนึงนะครับ ตัดออกเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ออกแล้วนะครับ เอาสายใหม่ใส่นะครับ เราก็ดูรูข้างในตันไหมนะครับ ดูด้วย สายเล็ก โอเคครับ สายมันเล็กนะครับ มันใส่ลำบาก เดี๋ยวผมจะลน ให้มันร้อน จะได้ใส่ง่ายๆนะครับ ครับ ถ้าเราให้ความร้อนมันสายก็จะอ่อนตัวยืดตัวนะครับ ก็จะใส่ง่าย แล้วก็มีตัวล็อกสายนะครับ ล็อกไว้ก่อน แบบนี้ก่อนนะครับ ใส่ข้างเดียวก่อนเดี๋ยว เพราะว่าความยาวเดี๋ยวต้องวัดเอาอีกนะครับ เราจะใส่ปั๊มน้ำมันตัวนี้ไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ ถ้าใครกลัวจำไม่ได้เราก็ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ว่าเราถอดมาจากตรงไหนน็อตตรงไหน แล้วเราก็มานั่งดูไล่ดูนะครับว่ามันจะได้จำได้นะครับน็อตตัวยาวพยายามจำให้ได้นะครับ ว่าน็อตตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ถ่ายวิดีโอไว้เลย เราจะได้จำได้อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตตัวยาวนะครับ ที่มีรูเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวสั้นนะครับ น็อตตัวยาวจะอยู่กับปั๊มน้ำมันครับแล้วเราก็มาวัดนะครับ วัดสายดูว่าสายของเราต้องการยาวแค่ไหนนะครับ อันนี้อีกหัวนึง มันจะมาอยู่ด้านนี้นะครับ เห็นไหม ก็วัดดูครับ แล้วก็ตัด แล้วก็ใส่นะครับ ทีนี้สายมันเล็ก เห็นไหม ใส่ลำบาก เราก็ใส่ตัวรัดสายไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาไฟลน ให้ท่อมันอ่อนตัวเราจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ เอาตัวรัดสายมาละมาใส่นะครับ น็อตมีรู เห็นไหม อมองไม่เห็น มีรู ตัวเล็กนะครับ ใส่ ก็มีตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ น็อตมีรูอีกตัวนึง รูน้ำมันนะครับ ใส่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่เรายังลองไม่ได้ เพราะว่าเราต้องปิดอ่างน้ำมันก่อน แล้วก็เอาน้ำมันใส่ แล้วลองดูว่ามันจะน้ำมันจะพุ่งขึ้นข้างบนไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบก่อนนะครับ ประกอบอ่างน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็จะลองให้ดูว่าน้ำมันมันขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันก่อนนะครับ เราจะลองปั๊มน้ำมันว่าน้ำมันขึ้นไหม เราใส่ถูกไหมนะครับ ใส่น้ำมันไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ผมใช้ไอตัวมอเตอร์ตัวเล็กลองก่อนนะครับ ว่าน้ำมันขึ้นไม่ขึ้น เห็นไหมเห็นน้ำมันขึ้นไหมครับ นี่ครับ ขึ้นนะครับ ผมต้องปิด <laughs> เดี๋ยวมัน หก นะครับ น้ำมันขึ้นนะครับ ใช้ได้นะครับ แปลว่าเราประกอบถูกนะครับ สายน้ำมันตัน สายน้ำมันเลอะนะครับ เราก็เปลี่ยน แล้วน้ำมันก็จะขึ้นดีแบบนี้นะครับ ทำให้จักรเราใช้ได้นานได้ทนนะครับ เกี่ยวน้ำมันนี่ก็สำคัญนะครับ โอเค น้ำมันขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ แล้วก็ลองเย็บนะครับ ผมประกอบให้ครบก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเย็บ แล้วก็จะมาดูเรื่องฝีเข็มอีกทีนะครับ อันนี้จะเป็นสี่เส้นนะครับ เห็นไหมสี่เส้น โอเคครับ โอเคครับ นี่เราใส่น้ำมันแล้ว น้ำมันขึ้นแล้วนะครับ นี่เรามาดูกองน้ำมัน เราล้างจักรสะอาดถึงขนาดนี้แล้วนะครับ เปลี่ยนกองน้ำมันด้วยเลยดีกว่านะครับ กองน้ำมันจะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ดูซิว่ากองน้ำมันเราจะเลอะไหม ออกยากนะครับ ขอแซะหน่อย โอเคนะครับ ผมถอด กองน้ำมัน เห็นไหมกองน้ำมันเลอะไหมเห็นไหม
อ๋อ
เลอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ผมจะเปลี่ยนกองน้ำมันนะครับ ใส่กรองน้ำมันใหม่นะครับ ใส่กลับไปที่เดิมแค่นั้นเอง แค่นี้ก็เสร็จนะครับ กรองน้ำมัน จะอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลัง เพราะว่าเรา น้ำมัน เลอะ จนกรองน้ำมันกรอง ไม่ได้เลยนะครับ โอเค เปลี่ยนกรองน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็จะลองให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคครับ ผมร้อยได้แป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาปรับฝีเข็ม ดูว่าจักรมันเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าผม ยังไม่ได้ลอง ต้องใส่ด้ายลองนะครับ ตอนร้อยผมก็ไม่ได้อธิบายอะไรนะครับ เพราะว่า ถ้าใครอยากให้ร้อย ให้อธิบายว่าร้อยตรงไหนบ้างก็เม้นมานะครับ เม้นมาได้ เพราะตอนนี้ <laughs> ลูกค้านั่งรออยู่ เส้นที่สองนะครับ เม้นมาได้นะครับ เพราะว่า อยากให้ร้อยให้ดู อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบละเอียดจะเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ แต่คลิปนี้ไม่ได้นะครับ เส้นที่สามนะครับ เส้นที่สี่ ตัวนี้เป็นสี่เส้นนะครับ
เข็มก็มีอยู่ในนั้น
โอเคลองเย็บนะครับ โอเคครับ สี่เส้น จักรไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ น้ำมัน กองน้ำมันตันก็เปลี่ยนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ช่างเล็กอุตรดิตถ์นะครับ ถ้าใครอยากได้ น้ำยาล้างจักรก็เม้นมาได้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ